สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์สิบสองราศีเลยนะคะอันเนื่องมาจากพระอาทิตย์กับพระศุกร์ค่ะมีการโคจรไปได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะว่า ในการโยกย้ายในครั้งนี้นะคะทั้งหมดสิบสองราศีมีผลดีผลเสียอย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะจิราก็จะ ขอขอบพระคุณนะคะทุกทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามากดติดตามให้จิราค่ะ จิราก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมเสมอๆเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปเจาะของแต่ละราศีนะคะจิราจะบอกถึงรายละเอียดของ ระยะเวลาของดวงดาวทั้งสองดวงมีการโยกย้ายราศีนะคะก็คือ พระอาทิตย์นะคะจะย้ายจากราศีพฤษภไปเมถุนในวันที่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมค่ะส่วนดาวพระศุกร์นะคะจะย้ายจาก ราศีเมถุนนะคะไปกรกฎในวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะเหตุการณ์ต่างๆนี้ก็คือร่วมประมาณหนึ่งเดือนนะคะที่จิราจะพูดถึงดาวสองดวงนี้นะคะแต่ส่วนอื่นนะคะจิราจะไม่ขอพูดเพราะว่าจิราได้พูดรายละเอียดไป ที่คลิปก่อนๆนั้นไปหมดแล้วนะคะว่าถ้าท่านใดนะคะอยากเจาะจงของราศีใดทำคลิปไปแล้วนะคะแล้วก็จะมีเดือนกรกฎาสิงหากันยาไปแล้วค่ะก็สามารถ ไปเลือกชมได้นะคะว่าท่านอยู่ราศีอะไรก็ไปอ่านในตรงนั้นได้แต่ณวันนี้จิราก็จะพูดแค่ดวงดาวสองดวงก็คือพระอาทิตย์กับพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะโชคหมายถึงโชคของพระราชาค่ะไม่ต้องเสาะไม่ต้องหาก็มาเองค่ะเดี๋ยวเราไปเจาะเลยนะคะราศีแรกก็คือราศีเมถุนนะคะ จะเห็นได้ว่าคนราศีเมถุนนะคะมีดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งมาจากภพสหัชชะนะคะมากุมที่ลัคนาเลยหมายความว่าคนราศีเมถุนนะคะจะได้รับการยกย่องจากคนรอบข้างจากองค์กรต่างๆที่ตัวเองทำงานหรืออะไรให้เราเป็นใหญ่นะคะให้เราได้ขึ้นเป็น หัวหน้าให้เราขึ้นเป็นประธานให้เราเป็นฝ่ายผู้นำอะไรทำนองนี้ค่ะเพราะดาวอาทิตย์ก็หมายถึงเกียรติยศศักดิ์ศรีความเป็นใหญ่นะคะมาจากสหชาติหมายถึงสังคมยอมรับแล้วค่ะที่จะยกย่องให้คนราศีเมถุนนะคะให้เป็นระดับหัวหน้าเลยค่ะไปเราก็จะพูดถึงดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์ของคนราศีเมถุนก็หมายถึง วินาศนะคะวินาศกับปุตตะนะคะเข้าไปอยู่ในภพ กระดุมพระการเงินเนี่ยค่ะเป็นราชาโชคก็หมายถึงว่า บุตรบริวารอาจจะเอาเงินหรือสิ่งของสวยงามสิ่งของมีค่ามาให้คนราศีเมถุนแบบไม่คาดคิดก็ได้ค่ะนะคะหรือ จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่นนะคะปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็ได้ค่ะคนราศีเมถุนอาจจะได้โชคตรงนี้อย่างไม่คาดคิดก็ได้ค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกุมค่ะจะเห็นได้ว่าดาวพระอาทิตย์มาจากเรือนปัตตนินะคะได้ตำแหน่งราชาโชคหมายความว่า คนที่ยังไม่เคยมีคู่มาก่อนเลยนะคะมีเกณฑ์จะได้คู่ครองค่ะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีเกณฑ์จะได้รักใหม่เข้ามานะคะหรือจะมีกิ๊กเข้ามาค่ะส่วนดาวพระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์มาจาก พันธุสุภะนะคะไปอยู่ในเรือนมรณะหมายความว่าช่วงนี้นะคะคนราศีกุมต้องให้ระวังนะคะความสุขภายในครอบครัวอาจจะหมดสิ้นไปหรือรายได้นะคะจากการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์นะคะอาจจะสูญสิ้นไปหรือได้มาไม่เท่าที่เคยได้ก็ได้นะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีเมษค่ะจะเห็นว่าดาวพระอาทิตย์นะคะมาจากปุตตะไปอยู่ในภพสหัชชะเป็นราชาโชคหมายความว่าคนราศีเมษนะคะลูกของคนราศีเมษนะคะมีเกณฑ์จะได้รับการยกย่องในองค์กรในหน่วยงานนะคะให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะที่ใหญ่โตยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นที่ยอมรับของ ในสังคมนั้นๆนะคะส่วนดาวพระศุกร์มาจาก คู่ครองและก็ดาวการเงินนะคะไปอยู่ในภพพันธุก็หมายความว่า คนราศีเมษนะคะจะได้เงินนะคะ ได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์หรือยวดยานพาหนะหรือได้จากญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกรกฎค่ะจะเห็นว่าพระอาทิตย์นะคะมาจากการเงินนะคะไปอยู่ในเรือนวินาศเป็นราชาโชคก็หมายความว่าคนราศีกรกฎมีเงินเก็บนะคะมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะคะและโดยเฉพาะที่จะมองเห็นเด่นชัดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามีดาวศุกร์นะคะได้ตำแหน่งราชาโชคมากุมลัคนาของคนราศีกรกฎก็หมายความว่าเอ่อเจ้าชะตานะคะจะได้โชคลาภทางด้านของอสังหาริมทรัพย์และยวดยานพาหนะค่ะอาจจะได้จาก บ้านเช่ารถเช่านะคะคอนโดให้เช่าหรืออาจจะญาติผู้ใหญ่ที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลตรงจุดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎนะคะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมังกรค่ะจะเห็นว่านะคะ พระอาทิตย์มาจากมรณะเข้าไปสู่ในเรือนอรินะคะ เป็นราชาโชคก็หมายความว่า การเจ็บไข้ได้ป่วยการสูญสิ้นการความเสียหายต่างๆนะคะเป็นอุปสรรคต่อคน ราศีมังกรมากเลยค่ะโดยเฉพาะนะคะคนราศีมังกรช่วงนี้นะคะให้ระวังสุขภาพของตัวเองให้มากๆด้วยนะคะในเรื่องของเอ่อหัวใจนะคะก็ต้องมีปัญหาก็ต้องไปหาหมอนะคะอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดเลยก็ได้นะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือดาวพระศุกร์นะคะมะเร็งลัคนาซึ่งดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นพินทุบาทนะคะเขาเรียกว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์แน่นอนเลยค่ะภายในครอบครัวนะคะจะมีเรื่องวุ่นวะวุ่นวายตลอดเวลาเลยนะคะเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของคู่ครองหรือเพศตรงข้ามค่ะและช่วงนี้นะคะดาวศุกร์ดวงนี้นะคะก็มาจากคำว่าปุตตะและก็กัมมะก็หมายความว่า คนราศีมังกรนะคะอาจจะมี ธุรกิจใหม่เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็มีอุปสรรคปัญหานะคะหรืออาจจะมีรักใหม่เข้ามาก็จะมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องทุกอกทุกใจนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมีนค่ะจะเห็นว่านะคะพระอาทิตย์นะคะ ไปได้ตำแหน่ง ราชาโชคที่ภพพันธุก็หมายความว่า คนราศีมีนนะคะช่วงนี้ให้ระวังนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือยวดยานพาหนะนะคะถ้าเป็นบ้านก็อาจจะต้อง มีเกณฑ์การเสียหายชำรุดถ้าเป็นรถก็อาจจะมีปัญหานะคะจะต้องให้เราต้องแก้ไขนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือดาวพระศุกร์นะคะมาจากสหัชชะมรณะมาเข้าปุตตะก็หมายความว่าคนราศีมีนนะคะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกับสังคมใหม่ๆได้พบปะกับสังคมใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีพฤษภค่ะจะเห็นว่า ดาวพระอาทิตย์นะคะมาจากพันธุนะคะมาได้ตำแหน่งราชาโชคในภพการเงินก็หมายความว่าคน ราศีพฤษภนะคะอาจจะต้องนะคะ สูญเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะหรือพวกอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นพวกบ้านหรืออะไรค่ะอย่างเช่นกรณีการผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็จะเห็นดาวพระศุกร์นะคะที่โคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นราชาโชคซึ่งมาจากเจ้าชะตาเองและอริก็หมายถึงว่าการเจรจากับธนาคารหรือการเจรจากับกลุ่มไฟแนนซ์นะคะ มักจะมีอุปสรรคปัญหามากมายเลยทีเดียวในในช่วงของเวลานี้นะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีธนูค่ะจะเห็นว่าพระอาทิตย์มาจากสุภาพไปได้ตำแหน่งราชาโชคในภพปัตตนิก็หมายความว่า คู่ครองหุ้นส่วนหรือเพศตรงกันข้ามของเจ้าชะตานะคะมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เครดิตที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็จะเห็นอีกจุดหนึ่งก็คือดาวพระศุกร์นะคะมาจากอริราภะเข้ามรณะก็หมายถึงว่า คนราศีธนูนะคะที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะก็อาจจะ มีการรักษาหายหรือ ศัตรูนะคะ กลับมาเป็นมิตรก็ได้ค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีตุลค่ะจะเห็นว่าลาภะเข้าสุภะเป็นราชาโชคหมายความว่าคนราศีตุลมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เครดิตได้ชื่อเสียงที่ เปลี่ยนไปไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ดาวพระศุกร์นะคะซึ่งเป็นภพกรรมะมาจาก เจ้าชะตาเองแล้วก็เรือนมรณะหมายความว่าคนราศีตุลต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในตัวเองมากๆเลยค่ะในเรื่องของการงานนะคะสรุปก็คือว่าที่มองเห็นก็คือคนราศีตุลนะคะจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง ทางด้านตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีพิจิกค่ะจะเห็นว่าดาวการงานโคจรเข้าภพมรณะได้ตำแหน่งราชาโชคหมายความว่าตีได้สองแง่นะคะ ก็หนึ่งหมายความว่าการงานนั้นเสียหายหรือต้องปิดไปหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของ คนคนนั้นด้วยนะคะว่าจะเป็นในลักษณะไหนค่ะส่วนดาวพระศุกร์นะคะมาจากเรือน ปัตตนิและก็วินาศก็ ก็หมายความว่านะคะ คนราศีพิจิกช่วงนี้นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์จะเจอรักใหม่ค่ะแต่คนที่ยังไม่มีคู่เลยนะคะก็มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีสิงห์ค่ะจะเห็นว่าดาวตัวเองนะคะไปได้เป็นราชาโชคในภพลาภะก็หมายถึงว่าคนราศีสิงห์นะคะมีโชคมีลาภแล้วค่ะ จากการที่ตรากตรำเหนื่อยมานานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะปรากฏผลในช่วงระยะเวลานี้ต่อไปเลยนะคะแต่ถ้าคนที่รับราชการนะคะดาวตัวเองไปได้ภพลาภะนะคะก็คือหมายความว่าคนราศีสิงห์ที่รับราชการก็จะได้รับเครดิตที่ดีได้ รับเกียรตินะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในความเชื่อถือมีมากขึ้นค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือดาวพระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์มาจาก กัมมะ กับสหัชชะหมายถึงว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดนะคะหรือถ้าคนรับราชการนะคะก็อาจจะมี คนจำนวนหนึ่งสังคมนะคะหรือ บริวารนะคะมาช่วยให้การสนับสนุนอย่างไม่เปิดเผยค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกันค่ะจะเห็นว่านะคะวินาศนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพกัมมะนะคะเป็นราชาโชคหมายความว่าคนราศีกันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องการงานอย่างแน่นอนเลยค่ะอย่างไม่คาดคิดอย่างฉับพลันทันด่วนด้วยนะคะแล้วก็ดาวพระศุกร์มาจากการเงินแล้วก็สุภะหมายความว่าการเงินของคนราศีกันนะคะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแบบราชาโชคนะคะคือดาวแห่งราชาโชคหมายถึงโชคของพระราชาไม่ต้องเสาะไม่ต้องหาก็มาเองค่ะจิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคนราศีกันจะ โชคดีในช่วงระยะเวลานี้นะคะเอาละค่ะจิราก็พยากรณ์ครบทั้งสิบสองราศีแล้วนะคะจิราก็อวยพรให้ทุกๆราศีนะคะโชคดีนะคะในไม่ว่าเรื่องโชคลาภลอยการงานและทุกสิ่งทุกอย่างค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ